จะมาสอนทำสไลม์สูตรนี้กันนะคะ สูตรนี้ง่ายมากอะ แล้วก็ หวังว่าคุณจะชอบกันนะคะ และฟินมาก แล้วมันเป็นสีส้มนะ สูตรนี้เป็นคงจะมีทั่วไปอยู่แล้วนะคะในบ้าน เอ๊ะ เข้าบ้านมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย แม่งนะ สีอะไรกันแน่เอ่ย ไม่ใช่สีฟ้านะ จะยืดให้ดู คือยืดมากเลยแล้วก็แบบ ทำง่ายมากนะคะ ใครอยากให้สอนทำ เดี๋ยวจะทำ แบบว่าฟินมากๆอ่ะ เดี๋ยวสอนทำนะ เจอกันพรุ่งนี้นะ